สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอสักคม วันนี้สมพรนำเสนอแคปชั่น น่ารักน่ารัก เพิ่มความสดใส เชิญรับฟังค่ะ เด็กขี้เหร่ในวันนี้ รับรองเป็นผู้ใหญ่ที่หน้าตาดีในวันหน้า อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ ตราบใดที่ยังหายใจด้วยจมูกตัวเอง ไวรัสทำให้คนอ่อนแอ แต่คนที่แคร์ทำให้เราอ่อนโยน ถ้าหลงผิดต้องไปโรงพัก แล้วถ้าหลงความน่ารักต้องไปที่ไหน ถึงไม่ใช่ฉลาม แต่ผมก็ชอบงับคุณนะ <laughs> เปลี่ยนไปแค่ปี แต่ความน่ารักของเราไม่เปลี่ยนเลย ความสุขคือ การคิดถึงตนเองมากกว่าคนอื่น ปีนี้ไม่รับพี่น้องเพิ่มนะ รับแต่หวานใจอย่างเดียว <laughs> เดือนแรกของปี ขอให้เจอเรื่องราวดีๆนะ อยู่กับหนูไม่มีเบื่อ เพราะหนูเป็นเหยื่อที่น่ารัก อยากไปศรีธัญญา เพราะรู้สึกว่าตัวเองน่ารักจนจะเป็นบ้า <laughs> กดไลค์ให้บ่อยจัง กดตังให้เราบ้างสิ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ทุกการรับชมค่ะ